สวัสดีครับ ผม Hengborgy Channel นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์นะครับ น้องเอเชียกับน้องโอเชียนกำลังเดินสำรวจรถเก่านะครับ ที่จอดเรียงรายกันเป็นแถวยาวเหยียดเลยนะครับเนี่ยฮะ เอเชียเป็นไงมั่งมันเป็นรถอะไรลูก น่าจะเป็นรถทหารป่ะ
ใช่
โอเชียนไปดูที่ว่ามันขับได้ไหมเนี่ย
มันเก่าแล้วมันก็
มันเก่ามากเลยนะครับตอนนี้
กระจกแตกเลย
กระจกแตกด้วยไปเดินดูดิว่ามีกี่คัน
ป้ามีคันอยู่ด้านบนนั้นด้วย
อ่าเดินดูที่ลูกระวัง ตอนนี้ เอเชียซูเปอร์สปอร์ตกับโอเชียนไทยแลนด์นะครับกำลังเดินสำรวจระวังนะลูกเดินดีๆอ่าไม่ต้องเข้าไปลึกมากออกมาลูก มันน่าจะเป็นรถเก่าที่ใช้ไม่ได้ลูกเขามาอนุรักษ์ไว้เหมือนเป็นรถทหารญี่ปุ่นน่ะ
ป้าแต่ป้ายทะเบียนคัน
อ่า
ไอ้ป้ามี
นี่ดูคันนี้สิ
ลองขึ้นไหม
ไม่ต้องขึ้นลูกแมว
มีเกียร์
อ่า คันนี้เหมือนยางยังไม่แบนอาจจะใช้ได้หรือเปล่าเนี่ยเชีย
ใช่ยังไม่แบน
อ่าดูคันนี่หลายคันมากโอ้ยเชียร์ข้างในเหมือนเป็นรถเก่าเลยเนี่ย เนี่ย
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ยมีรถสภาพดีมาก
<laughs> อ่า
ว้าว แต่รถด้านบนเอา
เปิดประตูดิเปิดประตูนี้ได้ไหม
ได้
ลองเปิดดิ
เปิด อืมยำแย่
อ๋อ
มีนิสสันนี้ก็เปิดได้
ถ้าปิดไปลูก นี่นะครับ ยาวเหยียดเลย
เอาง่ายๆสภาพเหมือนกันหมด
ใช่
อันนี้ประตูไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ ไม่อะใช่มาเป็นรุ่นเดียวกันหมดเลย
อ่า โอเค เดี๋ยววันนี้เอเชียจะเข้าไปดูรถนะครับ กับน้องโอเชียนจะเข้าไปที่ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์นะครับ มีโชว์รูมรถ เก่าแล้วก็รถสวยๆมากมายเลยอันนี้แค่บริเวณที่ จอดรถนะครับนี่มีข้างบนนี่เอเชีย เดินไปดูดิ
จะขึ้นยังไง
นู่นน่ะเห็นไหมข้างในนั่นก็เป็นรถเก่านะ
อันนั้นเอา อันนั้นถอดอะไร
นี่อยู่บนนี้อีกหนึ่งคัน
ไม่ป้ามากกว่าหนึ่งคัน
ฮะ
มากกว่าหนึ่งคัน
อ๋อ
นั่น รถทหาร
ให้เช็คกับโยเชียนไปยืนตรงนั้นเดี๋ยวไปจะถ่ายรูปให้ นี่ครับอยู่บนดาดฟ้าอีกสามคันด้วยสวย ตอนนี้เรากำลังเดินเข้ามาที่ตลาด สวนรถไฟนะครับศรีนครินทร์ ครอบครัวอชนะครับแม่อ้ำน้องเอเชียน้องโอเชียนนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับก็มี นักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาเดินจับจ่ายใช้สอยในตลาด นัดรถไฟศรีนครินทร์กันจำนวนมากนะครับเนี่ย ตอนนี้เราอยู่บริเวณด้านหน้านะครับ เป็นโซนเสื้อผ้าแล้วก็มี ร้านอาหารนั่งกินเล่น ครับ
ใส่ไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณทาง ตรงกลางนะครับมีรถอยู่หนึ่งคัน น้องเอเชียน้องโอเชียนสนใจนะครับเนี่ยยูนิแคมป์ นี่ครับบริเวณรถเก่า เป็นไงเชียร์ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกะเพราถาดนะครับ ก็ สั่งกะเพราถาดกับเล้งแซบนะครับนี่ อ่านี่งาม
เพลงที่ร้องไปทุกเพลงวันนี้นะคะเดี๋ยวจะบรรจุอยู่ในรายการลูกทุ่งสู้ฟัดนะคะ
เป็นไงบ้างครับโอ้โหเข้าไปเดินดูที่เชียร์ นี่ครับรถ ถูกใจน้องเอเชียมากครับเอเชียซูเปอร์สปอร์ต วันนี้มาเดินดูรถเก่านะครับที่ ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์ เอาเอเชียเดินไปเลยเดินไปดูตรงนู้น นี่ครับ เอเชียพาเดินไปตรงนู้นลูก นี่ครับ เป็นไง โอ้ มอเตอร์ไซค์สวยๆหลายคันเลยนะครับเนี่ย อย่าไปจับรถนะลูก ดูเฉยๆ อันนี้ดอมใช่ไหมเชียร์ โดมินิกชาเลตโต้เหรอ
รุ่นเดียวกันเลย
ใช่ไหม Fast อะไรเนี่ย
ฟ้าเนี่ย
เออ The Fast
ไม่บังบังบัง
นี่ไง ว่าไงเชียนยังไงนะ
เออจำไม่ได้แล้วแต่ว่า
โอเชียนว่าไงครับ
เหมือนคล้ายๆตรงนี้เหมือนรถดอน
เป็นรถอะไรมั่งลูกเนี่ยรถเต็มเลยนู่น
รถเออมีหลายคันมาก
เป็นไงเชียร์
ข้างๆดี
อ่าอยู่คนละข้างลูก ไม่เท่าไหร่ อ่าเอเชียบอกที่ว่ารุ่นอะไรบ้างยี่ห้ออะไรบ้างลูก
อันนี้เชฟโรเลต
อ่าสวยไหม
สวย
อ่าอันนี้เนาะ นี่เดินไป
อันนี้ก็เชฟโรเลต
อ่า
อันนี้ไม่รู้จัก
อันนี้ Volkswagen ลูกตัว W ข้างหน้าเนี่ย อันนี้ล่ะ
อันนี้ก็เชฟโรเลต
นี่เชฟโรเลต
อันนั้นก็เชฟโรเลต
อ่า
เต็มไปหมดเลย
นู่นคันนู้น Volkswagen
ไปดูด้านหลังดีกว่า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามครอบครัวอชด้วยนะครับที่ช่อง Hengborgy Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ น้องเอเชียกับน้องโอเชียนนะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุขนะครับแล้วก็สนุกกับการชมคลิปนะครับครอบครัวอชนะครับ ขอบคุณครับ